มาครับทุกคนถึงคิวของ ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกประจำวันพุธแล้วนะครับ คลิปนี้ก็จะเป็นการพรีวิวก่อนเกมนะครับระหว่างคู่บาร์เซโลนานะครับกับบาเยิร์นมิวนิกโอ้โหคู่นี้มันแน่นอนครับทุกคนครับสำหรับบอลคู่นี้นะครับเตะเวลาตีสองนะฮะก็ช่องทางการถ่ายทอดสดเนี่ยจะเป็น Bein Sport สาม ครับมาครับทุกคนมาเช็คฟอร์ม ห้า นัดหลังสุดของทั้ง สอง ทีมก่อนเลยนะครับเริ่มกันที่เจ้าบ้านบาร์ซ่าก่อนเลยนะสำหรับผลงานรวมทั้งหมดเลยนะครับตอนนี้ก็ชนะไปทั้งหมด สี่ นะครับแพ้หนึ่งนะครับเป็นการแพ้เกมเยือนในลีกให้กับโอซาซูน่านะฮะสี่ประตูต่อสองอันดับในลีกตอนนี้ก็นำจ่าฝูงนะครับส่วนอันดับในแชมเปี้ยนลีกเนี่ยตอนนี้ชนะหนึ่งแพ้หนึ่งนะก็อยู่อันดับที่สิบหกนะฮะไม่ค่อยสู้ดีเท่าไหร่นะผลรวมประตูนะครับตอนนี้ก็ซัดไปทั้งหมด สิบหก ประตูนะครับเสียแค่ ห้า ประตูเท่านั้นก็ถือว่าเสียน้อยไม่น่าเป็นห่วงนะครับส่วนทางผู้มาเยือนเนี่ยนะครับผลงานก็อยู่กลางๆนะครับก็ไม่ได้ดีมากนะครับแต่ก็ไม่ได้แย่เนาะโดยผลงานในลีกเนี่ยนะครับเสมอสองนะครับชนะสองแล้วก็มีแพ้ในเกมแชมเปี้ยนลีกด้วยหนึ่งครั้งนะครับเป็นการแพ้ให้กับแอสตันวิลล่านะครับไปเยือนแอสตันวิลล่าในบ้านนะ <laughs> นะฮะอันดับในลีกของบาเยิร์นตอนนี้นะครับก็นำจ่าฝูงครับส่วนอันดับในแชมเปี้ยนลีกเนี่ยก็อยู่ใกล้ๆกับบาร์ซ่าเลยครับอยู่อันดับที่สิบห้านะครับชนะหนึ่งแพ้หนึ่งครับมาดู head to head การเจอกันของคู่นี้ต่อเลยนะครับก็เห็นได้ชัดเลยครับว่าบาร์ซ่าไม่ว่าจะยุคไหนๆนะครับก็ไม่สามารถต่อกรกับบาเยิร์นได้เลยครับโดยในห้านัดหลังสุดเนี่ยก็แพ้แบบขาดลอยแทบทุกนัดเลยนะครับในปี สองพันยี่สิบ เนี่ยโค้ชก็น่าจะเป็นออกกิเก้นะครับส่วนบาเยิร์นเนี่ยน่าจะเป็นฮันเซลฟริกนะถ้าผมจำไม่ผิดนะครับก็โดนแบบโอ้โหทุกคนคาบ้านเลยฮะแปดประตูต่อสองนะครับผมส่วนในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ครับก็ไล่กิเก้ออกนะครับแล้วก็เป็นโรนัลด์คูมันเข้ามารับหน้าที่แทนนะครับก็โดนคาบ้านอีกเหมือนเดิมครับศูนย์ประตูต่อสามครับต่อมาในปี สองพันยี่สิบเอ็ด เหมือนเดิมนะครับก็ไปเยือนบาเยิร์นในบ้านนะครับไล่ลงไล่โรนัลด์คูมันออกแล้วนะครับก็เป็นชาบีเฮอร์นันเดสเข้ามาคุมแทนนะครับก็โดนอีกเหมือนเดิมครับสามประตูต่อศูนย์ครับต่อมาในปี สองพันยี่สิบสอง ครับไปเยือนบาเยิร์นอีกเหมือนเดิมฮะก็เป็นยุคนาเกลมันกับชาบีเฮอร์นันเดสนั่นแหละครับก็โดนอีกครับสองประตูต่อศูนย์ครับแล้วก็ล่าสุดที่เจอกันเลยนะครับในบ้านตัวเองแท้ๆทุกคนก็ยังโดนอีกนะครับไม่สามารถแก้มือได้เลยนะครับสำหรับบาร์ซ่าในยุคนี้แต่ก็น่าสนใจนะครับในปัจจุบันเนี่ยผมว่าโค้ชของบาร์ซ่าเปลี่ยนไปละนะครับเก่งกว่าเดิมโหดกว่าเดิมแน่นอนนะครับทางบาเยิร์นเองเนี่ยผมรู้สึกว่ายังเป็นรองอยู่ด้วยนะแต่ก็ต้องรอดูนะครับว่าเกมนี้จะเป็นยังไงต่อไปนะมาครับทุกคนมาดูสิบเอ็ดผู้เล่นตัวจริงในวันนี้กันดีกว่าว่าจะเป็นใครบ้างนะครับแล้วก็แผนของแต่ละทีมเนี่ยโค้ชจะใช้แผนอะไรกันบ้างเนาะดูกันที่เจ้าบ้านบาร์ซ่าก่อนเลยสำหรับบาร์ซ่าวันนี้ผมคาดว่าจะใช้ สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับผู้รักษาประตูเนี่ยจะเป็นเอ่ออิกนาซิโอเป็นย่านะครับส่วนกองหลัง สี่ คนเนี่ยแบ็กซ้ายจะเป็นอเลฮันโดบาลเด้นะครับแบ็กขวาจะเป็นชุนกุนเด้นะแล้วก็เซนเตอร์แบ็กคู่เนี่ยจะเป็นเปากูบาซี่กับอินิโกมาติเนสนะครับกองกลาง สอง คนนะครับจะใช้มาร์กาซาโดนะครับแล้วก็ยืนคู่กับแฟรงกี้เดยองนะฮะผู้เล่นในแนวรุก สาม คนเนี่ยซ้ายจะเป็นลาฟินยานะครับขวาจะเป็นลามินยาเมาแล้วก็ตรงกลางเนี่ยนะครับ playmaker จะเป็นเปรดี้นะครับส่วนกองหน้าตัวเป้าวันนี้ก็จะเป็นตัวเก๋าของเราเลยฮะโรเบิร์ตเลวันดอฟสกี้ครับผู้เล่นที่บาดเจ็บนะครับของบาซ่าวันนี้ก็จะมีอังเดรสคริสเตนเซนนะครับมาร์คบานันนะครับโรนันอาราโคนะครับมาร์คอังเดสเตเกนแล้วก็เฟรานตอเลสครับส่วนทางผู้มาเยือนบาเยิร์นนะครับวันนี้ก็ผมคิดว่ากอมปานีก็คงจะใช้ สี่ สอง สาม หนึ่ง เหมือนเดิมนะครับผู้รักษาประตูก็คงจะเป็นมานูเอลนอยเออร์ครับแผงหลัง สี่ คนแบ็กซ้ายเนี่ยจะใช้งานอัลฟอนโซเดวี่นะฮะแบ็กขวาจะเป็นราฟาเอลเกเรโรนะครับแล้วก็เซนเตอร์แบ็กคู่นะครับก็จะเป็นคิมมินแจกับไดโยอุปาเมกาโนนะครับผมกองกลาง สอง คนซ้ายจะเป็นโจชัวคิมมิชครับขวาเนี่ยจะเป็นเจ้าปารินญานะฮะโอ้โหแม่งเป็นการจับคู่ที่ดีมากสำหรับกลางคู่นี้นะตัวรุก สาม คนแหมแค่เห็นชื่อเนี่ยนะครับก็บอกได้เลยว่าคิดภาพในหัวมาแล้วนะว่าแบบกองหลังบาซ่ามันจะเอาอยู่ปะวะแต่ละตัวนะฮะซ้ายจะเป็นแซจี้กานาบี้ครับขวาจะเป็นไมเคิลโอริเซ่นะครับแล้วก็ตรงกลางเนี่ยจะเป็นจามามูเซล่าเห็นไหมทุกคนเร็วๆคล่องๆทั้งนั้นสำหรับตัวรุกของบาเยิร์นนะฮะส่วนหน้าเป้าวันนี้ครับก็จะเป็นแฮร์รี่เคนครับผู้เล่นที่บาดเจ็บของบาเยิร์นวันนี้นะฮะก็จะมีโจซิฟสตาเนซิตนะครับแล้วก็ฮิโรกิอิโต้นะฮะซาซาโบอี้แล้วก็อเล็กซานดาพาฟโลวิชครับโหเสียดายนะพาฟโลวิชไม่ได้ลงนะฮะไอตัวนี้เก่งเหมือนกันนะครับผมทีนี้ทุกคนเรามาพูดถึงปัญหาของแต่ละทีมกันนะครับเริ่มกันที่เจ้าบ้านบาซ่าก่อนปัญหาของบาซ่าช่วงนี้นะครับผมมองว่าเป็นเรื่องอาการบาดเจ็บนะฮะของนักเตะหลักบางคนนะปฏิเสธไม่ได้เลยนะว่าพวกเขาเนี่ยก็ยังรักษามาตรฐานได้เป็นอย่างดีนะครับทั้งเกมรุกเกมรับเลยแต่อันนี้ผมพูดในเรื่องของบอลลีกนะครับแต่ว่าบอลถ้วยนี้เนี่ยผมมองว่าพวกเขายังยังอ่อนประสบการณ์อยู่นะนะครับโดยเฉพาะกองหลังบาซ่าเนี่ยพูดพูดเลยว่าอ่อนประสบการณ์แล้วก็ต้องมาเจอกับผู้เล่นบาเยิร์นที่แม่งแบบเจนจัดเก่าประสบการณ์มากนะฮะในบอลถ้วยนี้คือตัวหลักๆของบาซ่าที่มันพอจะเป็นที่พึ่งให้กับทีมได้มันก็เจ็บค่อนข้างเยอะนะครับแต่ก็ต้องรอดูแหละผมว่าฮันซี่ฟลิกเนี่ยนะครับเขาน่าจะจัดการปัญหาตรงนี้ได้นะครับเพราะว่าเขาเองก็เคยคุมบาเยิร์นมาก่อนก็น่าจะรู้ไส้รู้พุงบาเยิร์นเป็นอย่างดีรู้ไส้รู้พุงนักเตะเยอรมันเป็นอย่างดีนะครับทีนี้มาดูปัญหาของบาเยิร์นกันบ้างทุกคนแม้เพิ่งจะชนะสตุตการ์ดมานะแต่ผมก็มองแล้วว่าเอ้ยไม่ได้โหดหรือไร้เทียมทานอะไรขนาดนั้นนะครับก็ยังมีปัญหาให้ต้องแก้อยู่โดยเฉพาะในเรื่องของเกมรับที่มันมักจะเสียง่ายนะครับในจังหวะที่มันไม่ควรจะเกิดในหลายๆรอบแล้วผมเห็นนะแล้วเกมนี้เนี่ยต้องมา เยือนที่คัมป์นูด้วยพอเราย้อนไปดูสถิติการออกไปเยือนในแต่ละครั้งเนี่ยเราก็จะเห็นได้เลยว่าบาเยิร์นมันทำได้ไม่ดีเท่าไหร่นักนะครับผมมองแล้วนัดเนี้ยลำบากอยู่พอสมควรแต่ยังไงก็คงจะมาแบบจัดเต็มรูปแบบอะแหละนะครับคงคงไม่หวังเสมอแน่นอนนะครับเพราะว่าผลงานในบอลถ้วยนี้ก็ไม่ได้ดีเท่าไหร่เหมือนกันนะครับสุดท้ายแล้วเนี่ยนะฮะผมมองว่าวันนี้บาร์ซ่าดูดีมีภาษีกว่านะครับจากการได้เล่นในบ้านด้วยแล้วก็มาตรฐานของทีมก็ดูดีกว่าด้วยคงจะวัดกันที่ความผิดพลาดมากกว่าแล้วก็การจบสกอร์ที่เฉียบคมนะครับสกอร์ที่คาดสำหรับคู่นี้เหรอให้ผมฟันธงนะผมมองว่าบาร์ซ่าน่าจะชนะสองประตูต่อศูนย์ครับทุกคนครับก็มาร่วมทายสกอร์สนุกๆกันนะครับสำหรับคู่นี้นะระหว่างบาร์ซ่ากับบาเยิร์นนะครับอย่าลืมนะทุกคนกดไลค์กด Subscribe ให้กับช่องด้วยนะครับถ้าดูคลิปนี้จบแล้วชอบนะขอบคุณสำหรับการรับชมมากๆเลยครับสวัสดีครับ